สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านเจ๊โหดนะคะ จะพามาแนะนำตัวหัวสปริงเกอร์อ่าตุรกีสีเงินนะคะ ตัวนี้จะพิเศษตรงที่ว่าอ่าหัวอิตาลีเราหมดไปแล้วนะคะ หาของไม่ได้เจ๊เลยต้องสั่งหัวอ่าตัวตุรกีสีเงินมาขายนะคะ อิตาลีหมดเราก็ตุรกีก็มานะคะอ่าดีกว่าไม่มีของขายเนี่ยค่ะ จุดเด่นของเขาคือหัวยิงน้ำนะคะ จะมีมาทั้งหมดสามหัวนะคะ รุ่นนี้จำให้ดีอ่าตุรกีสีเงิน ด้านในนะคะกระบอกบูทด้านในเขาจะเป็นสแตนเลสอย่างดีค่ะ มียางรองกันน้ำมาให้พร้อมนะคะอ่าเนื้องานดีเป็นเหล็กหล่อค่ะ แล้วก็เกลียวก็เป็นอ่าเกลียวในนะคะ ตัวนี้ไซส์หนึ่งนิ้วครึ่ง ปรับองศาได้เหมือนกันค่ะ ระยะยิงไกลอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า เมตรนะคะ ตัวนี้จะอ่าดีกว่าตัวอิตาลีคือยิงไกลได้อ่าเป็นรุ่นชื่อรุ่นอะตอม ยี่สิบแปด นะคะ อะตอม สองแปด นะคะ ไม่ใช่สองตัวล่าง อะตอม สองแปด นะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อร้านเจ๊โหดได้ จะมีหัวแถมให้ครบค่ะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะคะ จะเป็นรุ่นอ่าตุรกีสีทองค่ะ ตัวนี้จะพิเศษตรงที่ว่า ยิงไกลกว่าตัวสีเงินนะคะ สองรุ่น ถ้าใครสนใจตัวไหน
ก็ทักมาสั่งเจ๊โหดได้ค่ะ ต่อไปค่ะตัว ตุรกีสีทองนะคะ ตัวนี้จะมีหัวแถมมาทั้งหมด สี่หัวนะคะ หัวแดงเนี่ยค่ะ หนึ่งหัวสีฟ้าสีเขียวแล้วก็สีสีน้ำเงินแล้วกัน สี่หัวนี้นะคะ เราก็เลือกปรับระดับตามใจชอบ น้ำเยอะก็ใช้หัวที่มันใหญ่ มันจะฟู่ไกลและละอองละเอียด อ่าส่งได้ไกล ปรับหัว อ่าปรับองศาได้เหมือนกันกับอิตาลีนะคะ เหมือนกับตัวตุรกีสีเงิน อ่ะ แล้วแต่เราจะปรับ เก้าสิบ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือรอบวงกลม สามร้อยหกสิบ องศา ปรับองศาได้เหมือนกัน ตัวนี้นะคะ เนื้องานของเขาจะเป็นเหล็กหล่อพลาสติกเกรดดี แล้วก็ อ่าตัวคอตั้งเนี่ยจะเป็นทองอ่าทองทองเหลือง ทองเหลืองแท้นะคะ ส่วนด้านในก็เป็นเกลียวในไซส์หนึ่งนิ้วครึ่งเหมือนกัน กระบอกด้านในเป็น สแตนเลสค่ะ เป็นเป็นสแตนเลสอย่างดีนะคะ บูทแล้วก็มียางรองให้เหมือนกัน แต่คือพิเศษของเขาเนี่ย เนื้องานเขาจะดีกว่าตัวตุรกีสีเงิน คือของเขาตรงคอจะเป็น ทองเหลือง และมีกล่องแพ็กเกจให้อย่างดีนะคะ
สปริงเกอร์ ตุรกีนะคะ สีทองตัวดีที่สุดตัวนี้นะคะ ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ระยะยิงไกล ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร เดี๋ยวเรามาทดสอบด้วยปั๊มไฟฟ้า ห้าจุดห้า แรงนะคะ ปั๊มแรงดันสูง สอง นิ้วออก สอง นิ้วนะคะ เข้า สอง ออก สอง ตัวนี้จะเป็นสเปคหัวสปริงเกอร์ ตุรกี หนึ่ง นิ้วครึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นข้อลดนะคะ สอง นิ้วสายส่งน้ำเป็น สอง นิ้วนะคะ ลดเป็นนิ้วครึ่ง เพราะว่างานต่อไปเจ๊จะทดสอบหัวสปริงเกอร์ สอง นิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ ต่อกับ อ่า ท่อ พี อี สีดำไร้รอยต่อทอเต็มผืน ร้อยเมตรนะคะ ขาสปริงเกอร์ถ้าใครสนใจก็สั่งได้ สั่งเฉพาะขาไม่ขายนะคะ ถ้าสั่งหัวสปริงเกอร์ พร้อมขาถึงจะจัดให้ เฉพาะขาสปริงเกอร์ทำไม่ทันส่งลูกค้าที่สั่งหัวนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวกำลังต่อปั๊มนะคะ ค่ะ น้ำมาแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ ตอนนี้เราตั้งองศาคือ อ่า รอบวงกลมนะคะ
ละอองฝอยดีไม่มีรอยรั่วนะคะเนี่ยค่ะ ชัวร์ค่ะ เพราะว่าเห็นไหมคะ จุดข้างล่างนะคะ จะมี อ่า หัวเล็กๆนะคะ ละอองฝอยเขาค่ะ แทบจะถึงขาตั้งสปริงเกอร์เลยนะคะ อ่า ละออง อ่า หยดน้ำค่ะ มาถึงตรงโคน อ่า ขาตั้งสปริงเกอร์นะคะ ถือว่าเปียกทั่วถึงนะคะ หัวเวลายิงน้ำออกค่ะ มีหัวยิงไกลและตัวตีตัวปัดช่วยกระจายน้ำได้ดีนะคะเนี่ยค่ะ เปียกถึงใกล้ๆขาตั้งสปริงเกอร์นะคะ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าจะเอายัน
และเราจะให้ดูละอองฝอยนะคะ
อ่าโคนขาตั้งสปริงเกอร์ก็เป็นไปไม่ได้นะคะ
เขาค่ะ
เพราะว่า
น้ำของเขาสวยงามมากๆนะคะ
รุ่นที่
ยิงได้ไกล
ถูกกว่านี้
ประมาณสิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดเมตรนะคะ
ก็ไม่มาถึง แบบตัวนี้นะคะ
ของเราปั๊มสองนิ้ว
สปริงเกอร์มาตรฐานมันก็ประมาณนี้แหละค่ะ
แรงดันสูงสองนิ้วออกสอง
ถ้าจะดีถ้าจะให้ชุ่มจนถึงโคนที่มันตั้งอะค่ะ
สองนิ้ว เข้าสองนิ้วออกสองนิ้วนะคะ
มันก็ต้องสปริงเกอร์ประเภทที่ว่าตัวเล็กๆ อ่า พวกสี่หุนหกหุนหรือมินิสปริงเกอร์ประมาณนั้นนะคะ
เข้าสองนิ้วออกสองนิ้วนะคะด้วยปั๊ม
ถ้าอยากให้ ลด
มอเตอร์
ให้มันลดถึงตรงช่วงโคน
ห้าจุดห้าแรงนะคะ
ขานะคะ มันมาไม่ถึงก็ลูกค้าต้องใช้กระแป๋งวิทย์เอาเองนะคะ
สายส่งน้ำพีอีสีดำไร้รอยต่อทอเต็มผืนสองนิ้ว
เป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันตั้งสูงและมันยิงไกลมันก็ต้องเป็นลักษณะนี้นะคะ
เข้า สองนิ้วนะคะ และเราลด ข้อลดนะคะ
กระแป๋งวิทย์เอาค่ะตรง
นิ้วครึ่งค่ะ เพื่อจะยิงสปริงเกอร์
ขาตั้งสปริงเกอร์มันเปียกไม่ทั่วถึงนะคะ แนะนำ
อิตาลีสีทอง
กระแป๋งหรือขัน
ไม่ใช่ค่ะ ตุรกีสีทองนะคะ นี่นะคะ ปั๊มแรงดันนะคะสองนิ้วออกสองนิ้วท่อ พี อี ไร้รอยต่อทอเต็มผืนนะคะ แล้วก็ขึ้นเนินนะคะ ระยะ ร้อยเมตรนะคะ จนมาถึงจุดจุดนี้นะคะ ปั๊มแรงดัน สองนิ้วสองแรง แล้วก็พ่วงกับเครื่องปั่นไฟตัวของฮุนไดนะคะ ตัวนี้มันจะตัดนะคะ ใช้ไม่ได้อ้าวเริ่มเลย ปั๊มไฟฟ้า มอเตอร์ ห้าจุดห้า แรงนะคะ ปลั๊กไฟเห็นไหมคะ นะคะ น้ำก็จะมานะคะ และระยะไม่น่าเกลียดนะคะ ขึ้นเนิน เนี่ยค่ะ ขึ้นเนินร้อยเมตรนะคะ แล้วก็ต่อสายมาร้อยเมตร มายิงสปริงเกอร์ ตัวนี้จะเป็นสปริงเกอร์สีฟ้าตาเจ๊โหดนะคะ เดี๋ยวเดินข้ามเตาเผาก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจ๊โหดการเกษตร หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์บุญสุขเกษตร ติดต่อได้ทั้งทางเพจและทางไลน์ค่ะ
อ่ามันมาสองรุ่น ตัวแรกตัวถูกเจ๊จะเรียกตุรกีสีเงินแล้วกัน ตัวนี้ตุรกีสีทองนะคะ ระยะยิงไกล สิบ เก้า เมตร ถึง สามสิบเอ็ด แล้วแต่แรงดันปั๊มนะคะ เนี่ยค่ะ ยิงน้ำรอบเดียว เปียก ชุ่มนะ ถือว่าโอเคนะ ด้วยปั๊ม สองนิ้ว ปั๊มแรงดันนะคะ สองนิ้ว ปั๊มแรงดันสองนิ้วเข้าสองออกสอง แต่เจ๊มาลดรีดใส่หัวสปริงเกอร์นิ้วครึ่ง เนี่ยค่ะ เปียกอืดยืดเลยนะคะ เนี่ย เผาหญ้าไป ไฟก็ ดับหมดเลยนะคะ สปริงเกอร์ ไฟก็ดับหมดเลยนะคะ พูด แย้งตัวเองมากเลย อ่ะ ยิงได้ไกล ยิงได้ไว สาดมันเหมือนอิตาลีค่ะ เปียกอืดยืดวะเนี่ย รอบเดียว ยิงสปริงเกอร์ ส่วนมากทุกคนก็ไม่ยิงแค่รอบเดียวหรอกค่ะ อันนี้รอบเดียวมันเปียกได้ขนาดนี้ก็ สุดยอดแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ จะเป็น ตุรกี หนึ่งนิ้วครึ่ง สีเงิน เทิร์นไหม ใส่ไป นี่นะคะ อ่า เกลียวขาสปริงเกอร์ที่เราทำรุ่นใหม่เจ๊จะเน้นให้ลูกค้าให้ลูกน้องนะคะทำมาดีกว่าเดิมนะคะอ่ะลองหมุนเกลียว หมุน ซึบปุ๊บเลย เนี่ยค่ะ เกลียวเขาก็
ดีอยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นข้อลดนะคะ จากสองนิ้วลดเป็นนิ้วครึ่ง เตรียม หัวที่สองจะเป็นตัวสีเงิน ตุรกีสีเงินนะคะ ตอนนี้ ปากก็จะติดแต่อิตาลีสีทองนะคะ อิตาลีได้หมดลงไปแล้วนะคะ ไม่รู้ว่า จะมาเมื่อไหร่และไม่รับปากค่ะ ตอนนี้มีอิตาลีหมดตุรกีก็ต้องเอามาขายนะคะ หัวอิตอ่าหัวนั่นก็กลัวแล้ว หัว <laughs> หัว ตุรกีสีเงินนะคะ ประกอบพร้อมประกอบแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเทสทดสอบ
ปรับ ปรับองศาที่เก้าสิบองศา
ปรับปรับรอบไปเลย อ่า เอาเอาแค่เก้าสิบก็ได้ อืม เก้าสิบองศานะคะ อ่า ลองหมุนอีกทีดิเก้าสิบองศา อ่า นี่ระยะเก้าสิบองศานะคะก็แค่นี้ เอาเอาร้อยแปดสิบสิ ปรับร้อยแปดสิบองศานะคะ เอาปรับร้อยแปดสิบไปดีกว่า เดี๋ยวถ่ายวิดีโอจะได้เดินแค่รอบวงแค่นั้น อ่าร้อยแปดสิบองศานะคะ ปรับแค่นี้ ตัวนี้จะเป็นหมุนเกลียวตัวอิตาลี โอ้ยเนาะ ตัวตุรกีสีเงินนะคะ ไหนตลับเมตรมายัง ตัว
ไม่มี
อ่า ตุรกี สีเงินจะมีหัวแถมให้สามหัว ส่วน ตุรกีสีทองนะคะ หัวแรกที่เราเทสทดสอบไป บอกเปิดน้ำเลย อ่ะ จะเป็นจะตัวชุดนี้นะคะ จะแถมหัวให้แค่สองหัว ขนาดกี่มิลเดี๋ยวเจ๊แจ้งสเปคนะคะ ตอนนี้สินค้าใหม่ ขนาดพูดเจ๊ยังพูดไม่ถอกเอ้ยพูดไม่ถูกเลยนะคะ อ่ายังไม่ติดปากเหมือนอิตาลีสีทองนะคะ ตัวนี้เป็นหัวตุรกีนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน การยิงศาสตร์ของเขา อ่า นะคะ ด้วยปั๊ม แรง ด้วยปั๊มแรงดันนะคะ สองนิ้ว สองนิ้วแต่ชนมอเตอร์ ห้าจุดห้า แรงเหมือนกันค่ะ ตัวสีเงินนี้ก็ยิงไม่ต่างกันมากนะคะ ระยะยิงอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า เมตร น้อยกว่าสีทองนิดหน่อย แต่หัวแถมจะเป็นสามหัว ส่วน ลำน้ำที่ยิงสาดไปเหมือนกันค่ะ สวยงามอล่างฉ่างค่ะ เป็นลำน้ำเหมือนกัน ยิงพุ่งไกล ข้าวโพดมันอ้อย จัดไปอย่าให้เสีย ต้นไม้ขาดน้ำก็เหมือนคนขาดเหล้า
ค่ะ เฉพาะหัว ตุรกีสีเงินนะคะ สามพันหกร้อย บาท จัดส่งฟรีทั่วไทย ถ้าพร้อมขาตั้งชุดของร้านเจ๊โหดนะคะ ชุดนี้นะคะ อ่า รวมส่ง สี่พันหกร้อย บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะ อ่า ไม่เก็บปลายทาง ถ้าเป็น อ่า รุ่นขาที่ร้านเจ๊ทำเนี่ย ราคาก็ค่อนข้างจะถูกลงมาหน่อยนะคะ แต่ถ้าใครสนใจบอกว่าเกรดดีพรีเมียมเลยก็ต้องขารุ่นนี้ค่ะ สามารถยืดได้ อย่าง อ่า ตัวที่เจ๊ตั้งอยู่นะคะ ความสูงก็ประมาณเมตรหนึ่ง พอเรายืดคอขึ้นมันจะได้ประมาณเมตรครึ่งนะคะ อ่า หัวตุรกีสีเงินพร้อมขาตั้งยืดได้สูงเมตรห้าสิบจะอยู่ที่ราคา ห้าพันสองร้อย บาทนะคะ ราคาไม่แพงเพราะว่ากระบอกเขาเป็น อ่ะ สแตนเลสอย่างดีนะคะ ใครสนใจหัวตุรกีสีเงินหรือสีทองก็ สั่งจองทักร้านเจ๊โหดเข้ามาได้ค่ะ จัดส่งฟรีทั่วไทยโอนเงินก่อนเท่านั้นงดเก็บปลายทางนะคะ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจ๊โหดการเกษตร หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์บุญสุขเกษตร ติดต่อได้ทั้งทางเพจและทางไลน์ค่ะ